วิธีเปิดบัญชี XTB บนมือถือหรือแท็บเล็ตนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน XTB ก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone หรือ iPad นะคะ ทุกคนเข้าไปที่ App Store ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครใช้ Android หรืออื่นๆนะคะ ทุกคนก็เข้าไปที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น iPad นะคะ ฟิล์มเข้าไปที่ App Store นะคะ แล้วก็ค้นหาพิมพ์ง่ายๆเลยนะคะว่า XTB ค่ะนี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ XTB Online Investing นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเข้ามาไว้บนเครื่องของตัวเองได้เลย ทีนี้พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ แอปจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นตัว X สีแดงเนาะทุกคนกดเข้าไปในแอปได้เลยค่ะนี่ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีบัญชีให้เรากดเข้าไปที่เปิดบัญชีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะกดเข้าสู่ระบบได้เลย ในคลิปนี้นะคะ ฟิล์มจะมาสอนเปิดบัญชีง่ายๆค่ะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ ที่เปิดบัญชีค่ะ เขาก็จะถามว่าเฮ้ยประเทศไทยใช่ไหมที่คุณกำลังอาศัยอยู่นะคะ ใช่แล้วก็ยืนยันเข้าไป นี่เลือกบัญชีค่ะ ว่าเราจะเปิดเป็นบัญชีจริง หรือเป็นบัญชี demo ในกรณีนี้นะคะฟิล์มจะเปิดบัญชีจริงให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ก็เลือกลงทุนด้วยบัญชีจริง โอเค ขั้นตอนนี้นะคะเราจะต้องใส่อีเมลของเราเข้าไปค่ะ ทุกคนก็กรอกอีเมลของทุกคนเข้าไปได้เลยนะคะ กรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขค่ะ หลังจากนั้นก็กด next step ขั้นตอนนี้นะคะให้ทุกคน create password ค่ะ โดย password นะคะจะต้องเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ 1 ตัวนะคะ ตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว รวมแล้ว 8 ตัวอักษรนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ create ได้เลยนะคะ แล้วแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นติ๊กถูกสีเขียวหมดเลยนะคะ หมายความว่า password นั้นถูกต้องใช้ได้นะคะ พอ create password แล้วนะคะ เราก็กด next ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ใส่ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยบวก 66 อันนี้แทนตัวเลข 0 นะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็ใส่ได้เลย วันเกิดค่ะ ในส่วนนี้นะคะ FATCA declaration นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเรา declare นะคะว่าเราไม่ใช่ US นะคะ เราไม่ใช่คนอเมริกันนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็น annual net income ก็คือรายได้รวมของเราต่อ 1 ปีนะคะ เท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ อันนี้เป็นหน่วย US ดอลลาร์นะคะ เราก็ลองคำนวณดูถ้าเกิดว่าเรามีรายได้เป็นเงินไทยเนาะ เราก็ต้องลองคำนวณดูนะคะว่าเป็น US เนี่ยประมาณเท่าไหร่ value of saving and liquid investment นะคะ ก็คือจำนวนเงินนะคะที่เรามีที่พร้อมที่จะลงทุนหรือพร้อมที่จะออมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่เท่าไหร่นะคะ ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของทุกคนนะคะ The annual value of the planned investment นะคะ ก็ 1 ปีเนี่ยเรา plan ไว้ว่าเราจะลงทุนประมาณเท่าไหร่อ่ะเราก็ใส่ไปตามนั้น ส่วนช่องสุดท้ายนะคะก็คือ the main source of income and saving นะคะ ก็คือช่องทางที่มาของรายได้ของเรานั่นเองนะคะ หลักๆก็ข้อ1เนี่ยจะเป็น ลูกจ้างนะคะ ก็คือเป็น employment contract นะคะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็น self employed นะคะ หรือ retirement ก็คือเกษียณแล้วนะคะทุกคนก็ลองเลือกดูเอาตามของตัวเองเลยนะคะ หลังจากกรอกข้อมูลเลือกข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กด next ได้เลย ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เรากรอกที่อยู่ของเราค่ะ ในช่องแรกนะคะ ให้ใส่ถนนและก็เขตของเราค่ะ หลังจากนั้นกด next นะคะ ก็เพิ่มเติมนะคะ บ้านเลขที่ ถ้าอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ก็ให้ใส่ apartment number เข้าไปด้วยนะคะ post code ค่ะ รหัสไปรษณีย์ และก็เมืองที่เราอยู่อย่างเช่น นครปฐม กรุงเทพนะคะ ก็ใส่ไป ใส่เสร็จแล้วก็กด next ได้เลย ในหน้านี้นะคะก็เลือกหน่วยเงินค่ะ ก็จะเป็น USD นะคะ ภาษาที่เราต้องการใช้นะคะ จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือจะเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้ อันนี้เดี๋ยวฟิล์มเลือกเป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะคะสำหรับช่องนี้นะคะ referral code ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดบัญชีภายใต้การดูแลของ Bravo Trade Academy นะคะ ก็ให้กรอกตัวเลข 3165680 ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กด next ค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ทุกคนลองอ่านรายละเอียดดูนะคะ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขค่ะ กด next step ได้เลย หลังจากนั้นก็รอนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนค่ะ บัญชีของเราได้ถูกเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองกดไปที่ go to your account ค่ะ นี่ขึ้นมาหน้านี้แล้วนะคะ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าในนี้เนี่ยจะยังไม่มีเงินนะคะ เราจะต้องฝากเงินเข้าไปก่อน รวมถึงเดี๋ยวเราจะต้องอัปโหลดเอกสารด้วยเพื่อยืนยันตัวตนของเรานั่นเองนะคะ หน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่เขาพาเราทัวร์นะคะ แนะนำแอปแบบสั้นๆนะคะ เราก็กด next ได้เลยนะคะ มุมซ้ายด้านบนนะคะ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่บอกนะคะว่าเรามี Account กี่ Account นะคะ หน้าตาตรงนี้เนี่ยก็คือ Account ของเรานะคะ จะบอกเลขพอร์ตของเราอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็กด close ได้เลยนะคะ นี่เขาก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เรานะคะ อย่างที่ฟิล์มบอกว่าโอเค ตอนนี้เรามี Account แล้วเรามีบัญชีแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนั่นเอง ขั้นตอนถัดมาเราจะต้องยืนยันตัวตนด้วยนะคะ เราก็กด verify account ได้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นการเปิดบัญชีผ่านมือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะคะ เราจะมีการเซลฟี่นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ ก็กดยอมรับนะคะ แล้วก็กด next ได้เลย ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอน verify account ของเรานะคะ กด start ได้เลย โอเค ทีนี้เขาจะให้เราเลือกค่ะว่าเราจะ verify ตัวเองเนี่ยผ่านเอกสารอะไรนะคะ เราอาจจะเป็นหนังสือเดินทางเป็นพาสปอร์ตก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ค่ะ ฟิล์มเลือกเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ โอเค จะต้องมีการใช้งานกล้องนะคะ จะต้องมีการเซลฟี่ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใช้งานกล้องด้วยนะคะ อนุญาต โอเคค่ะ หน้าแรกนะคะ เราจะทำการถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าก่อนค่ะ กดถ่ายได้เลย โอเค แล้วก็กดอัปโหลดรูปได้เลย ถ้าเกิดว่าภาพชัดอะไรชัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดอัปโหลดรูปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าภาพยังไม่ชัด มีเงาสะท้อนนู่นนั่นนี่นะคะ ก็กดถ่ายภาพใหม่นะคะ อันนี้ฟิล์มอัปโหลดเลยปุ๊บ หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นด้านหลังของบัตรประชาชนของเราค่ะ กดถ่ายได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นด้านหน้าและด้านหลังของบัตรประชาชนของเรา อัปโหลดรูป ต่อมานะคะ เราจะต้องมีการเซลฟี่หน้าจริงของเราด้วยนะคะ เราก็กดเริ่มบันทึกได้เลยค่ะ เปิดใช้งานไมโครโฟนด้วย อนุญาตให้เข้าถึงไมโครโฟนนะคะ อ่ะ เราก็วางหน้าของเรานะคะ อยู่ในกรอบค่ะ ค่อยๆหันศีรษะไปทั้งสองข้าง ทั้งซ้าย และขวา โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้เองนะคะ การเปิดบัญชีและการยืนยันตัวตนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เนี่ยทาง XTB เขาก็จะไปตรวจสอบเอกสารของเรา และก็ตรวจสอบใบหน้าของเราด้วยนะคะ ว่าตรงกับบัตรของเราและตรงกับเอกสารที่เรากรอกเข้าไปหรือเปล่านะคะ เราก็กดโอเคได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็แค่รออีเมลยืนยันตอบกลับนะคะ ว่าเรา Verify ตัวตนผ่านหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านเขาก็จะมีอีเมลแจ้งเรานะคะว่า Verify ตัวตนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำการฝากเงินได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราได้รับแจ้งอีเมลว่าเรา Verify ตัวตนไม่ผ่านนะคะ อาจจะเป็นที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราถ่ายรูปไม่ชัดนะคะ เห็นเอกสารของเราไม่ชัด หรือเรากรอกข้อมูลไปในเว็บ หรือเรากรอกข้อมูลไปในแอป ไม่ตรงกับเอกสารที่เราอัปโหลดนะคะ หรือว่าเราถ่ายวิดีโอหน้าของเราแล้วมืดเกินไปหรือว่าหน้าของเราไม่ตรงกับบนบัตรอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เรายืนยันตัวตนไม่สำเร็จได้ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เราก็แค่อัปโหลดเอกสารใหม่นะคะ หรือว่า Verify ตัวตนใหม่นั่นเอง โดยที่จะมี support นะคะ คอยช่วยเหลือการเปิดบัญชี และการยืนยันตัวตนให้กับเราอยู่ค่ะ